ขายขายขายไอ
ได้ของปะนี่
อะไรนะขายบัตร เอ เอฟ เค พันห้าพันห้า
กูเพิ่งติดหนี้เจ๊แสน
เฮ้ยถูกกับเจ๊นะถูกกับเจ๊นะวะท่า
โดนเจ๊ไป
เคยเป็นตำรวจมาก่อนไหมครับ
เออไม่เคยครับ
ไม่เคยหรอโอเคเดี๋ยวผมงั้น ถ้าไม่เคยเดี๋ยวผมจะส่งเป็นแบบข้อสอบให้ทำนะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวให้เราลองทำดู โอเคโอเค อันนี้ไม่เคยเป็นตำรวจ ตามผมมาเลยครับ ก็ในขั้นแรกจะเป็นทดลองงานก่อนนะเจ็ดวัน
ครับ
แล้วก็ไอ้ทดลองงานเนี่ยจะเป็นการประเมินจากตำรวจ จากตำรวจที่มาทุกวันนี่แหละประเมินเราทุกคน ลองลองกด เอฟ หก ดูอะ
อ๋อครับขึ้นขึ้น
โอเค อ่ะ ซื้อ taser กับกระบอกครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค ตรวจ อ่า อันนี้จะเป็นของกลางที่เรายึดมาทั้งหมดนะครับเอาเราจะเอามาใส่ตอนที่ เราก่อนเราจะออกเวรทุกครั้งนะ
อ๋อ
ถ้าเราถ้าเราไม่เอามาใส่แล้วเราไปใส่ตู้ตัวเองโดนเช็คล็อกโดนใบแดงนะ
อ๋อครับผม
อ่าโอเค อันนี้แอดยนในดีซีแล้วต่อไปเดี๋ยวไปซื้อรถกัน
อย่าโคตรแรงอย่าดูโคตรแรงโคตรแรงเฮ้ยรถโคตรแรงโอ้โหโคตรแรง เฮ้ยวิ่งเบรกจึกเลย
อ๋อ โอ้โหรถยังโกง
โอ้โห โอ้โห
อืม เอาเก็บดาสีแดงก็เบิกสีเขียว
ไปดูโคตรเท่อะ โอ้โหรถ
เซิร์ฟเวอร์จะทำการรีในอีก สิบ นาที ขอให้ player ทุกท่านเตรียมพร้อมที่จะออกจากเซิร์ฟเวอร์ก่อนเวลาด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
เออและสีผมคล้ายกันด้วยนะ
จะเป็นพี่รหัสเรา
ไวโอ้
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดบูลลี่นะติดบูลลี่นะติดบูลลี่นะ งั้นนั่นแหละอยู่นี่ก็เหมือนอยู่กับเพื่อนกับ อย่างนี้แหละคอยจริงจังตอนไล่เคสอย่างเดียว
อ๋อครับผม
ไม่มีเคสก็ชิวๆชาวเอสกิโมเนี่ยชื่อเอนดู
สวัสดีครับ
อย่าปลอมเสียง
ไป
โอ้ยไอเด็กนี่
ไม่เดี๋ยวทำไมกาชาผมได้
ลองยิงผบเลย ไม่ใช่
เป็นไร
ก็บอกยิง
ไม่ใช่
บอกคนนุ่น
ไอ้มันมันหมูปิ้งมันมีไลฟ์สดให้ดูด้วยเหรอพี่มันบันทึกไว้ด้วยเหรอเออ เอออย่างนี้หน่อย
ยิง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 ผบเลย
แสดงว่ามันแม่งโหด
เออเอออย่างนี้หน่อย
ถ้าเราไอ้นี่เรา
แล้วก็วิ่งมา
เราโหลดเป้าหรือยัง
F หก
นี่
แล้วก็
ทุกคน
ครับ
แล้วก็คำสั่งเกี่ยวกับบุคคล enter ไป
ครับ
แล้วก็ล็อกมือ อือฮึ
แล้วผบกูโดน
ทำคดีเลย
เฮ้ยต้องถ่ายไว้ถ่ายไว้
ไอ้เหี้ยถ่ายไว้เป็นไอ้นี่อนุสรณ์
คนตัว
ผบกูโดนจับ
อ่าค้นตัวแล้วก็แจ้งก่อนค้นตัวแจ้งเขาก่อนนะว่าชื่ออะไร อะไรเงี้ย
จ้านะฮะสุดหล่อ
หักเงินเดือนหักกล่องอะหาดู
ผมชื่อ
ทำไมทำไม
โจนะครับ
อ่า
ผมผมว่าถ้าคุณนะ
ขออนุญาตค้นตัวครับผม
โดนเหมือนกันนะ
โอเค ค้นตัวปุ๊บ ยึดของเสร็จสรรพปุ๊บ นี่มาที่ใส่บิลใหม่เห็นไหม
ล่างมาไอ้เนโรไปไหน
เออแล้วก็ enter ไป
เนโรไปไหน
แล้วก็สร้างบิล
ครับกดแล้วครับ
อ่าพอสร้างบิลก็ใส่ชื่อบิลสมมุติว่าเขาจกปูนมาก็เขียนเป็นหลบหนีแล้วก็ปูน หลบหนีเว้นวรรคปูนแล้วก็ใส่ ค่าปรับ
เซิร์ฟเวอร์จะทำการรี
ไม่หัวร้อนก็ไม่เกี่ยว
รบกวน player ทุกท่านออกจาก
ลองลองใส่มาสักหนึ่งบาทก็ได้
ทำใจอะ
อ๋อครับ
แต่นี้แต่นี้เราเขียน test ไปก็ได้ ลองเจอดู T E S T อะ test ไปเลยเออ
พี่ผบผบโดนจับไปแล้ว
ผบไปแล้วหนึ่งในตำนานสอนอ
ซื้อเท่าไหร่รถ
player ทุกท่านออกจากเซิร์ฟเวอร์
พูดได้ด้วยว่ะ ไหนลองพูดใหม่สิ อ้าว เอ้ยหรือเมื่อกี้ผมหูหูฟาดวะ
ไม่ได้ยินอ่ะได้ยินคนเดียวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้ผมได้ยินเขาพูดอะอะไรเลขหกเก้าอะไร
ใบหวยเหรอ
เออ ผมหูฟาดปะไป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 เถอะ
หกศูนย์เก้ากับหกสองสี่
เฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ พี่ได้ยินไหม
หกศูนย์เก้ากับหกสองสี่
อู้อย่างนี้ซื้อเลย
เลขไอดีตัวเองไง
เอาเหรอ ใช่เหรอวะ
ใช่ปะล่ะ
เอา ไอเองนี่ว่า เฮ้ยไปเถอะไปเถอะผมว่าหูฟาดว่ะ ใช่ไหมหูฝาดใช่ไหมใช่แหละอันแน่หูฝาดเอ้าไม่พูดแล้วว่ะ
คุยกับนางเงือก
เออได้เลขกลับบ้านเลยเว้ยหกสองเก้าหกสองสี่เดี๋ยวผมซื้อหกสองเก้าพี่ซื้อหกสองสี่นะ
โอเค
ถูกแล้วเอามาแบ่งกันหรือพี่จะไม่แบ่งหรือพี่จะหมกคนเดียว
แบ่งแบ่งแบ่ง
อ๋อโอเคโอเคผมจะร้องไห้ว่ะพี่แบ่งผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อโอเคพี่
เยอะ
โดนเพื่อนไอ้อ้วนทำไมเขาไม่ตอบผมอ่ะพี่
รถอยากคุย
โอ้เขาไม่อยากคุยกับผมอีกอะโอ้ร้องไห้แล้วพอพออุ้ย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 พี่เห็นสองคนนั้นไหมเดี๋ยวผมจัดการเองเอาพี่ลงรถมาก่อนสิอ้าวสวัสดีครับพี่พี่ก็กดใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือผมมาเออแค่เนี้ยแล้วพี่ก็กดปลดกุญแจมืออะเออแค่นี้มันยากเหรออ๋อมันยากเหรออ๋อครับพี่โทษโทษโทษโอเคเปล่าตอบตอบดิเฮ้ย
โอเคโอเค
อ๋อครับครับพี่เถอะครับเออแค่นี้มันยากเหรอวะมันยากนี่แล้วเมื่อไหร่จะปล่อยผมล่ะเฮ้ยอ่าได้เอาแล้วเล่นผมแล้วเอาผมลงรถก่อนเฮ้ยจะพาไปใส่อ่าพี่พี่ได้ได้ได้ผมโดนฆ่าหมกศพครับนี่ก็ปลดกุญแจมือผมสิผมพอไว้เฉยนะพี่
ออกไกลๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปโดนคนอื่นเขา
มันไม่โดนหรอกพี่พี่แค่พี่เลือกชื่อผมมาเฮ้ย
ไม่ต้องใส่บินนะแบบว่าเออไม่ต้องพิมพ์เลข
พี่จะหลอกกินตังค์เหรอเงินเดือนผมยิ่งมีน้อยอยู่เอ้ยช้าจังอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวดิ
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ๋อเดี๋ยวนะมันมีมันมีสองอันอ่ะมันมีบรรทัดบนบรรทัดล่างอ่ะอันไหนอ่ะ
ใส่แค่บรรทัดล่างแล้วก็
บนไม่เกี่ยวใช่ไหม
อ่าไม่เกี่ยว
โอเคเป็นศูนย์กับหนึ่งนะ
อ่าจัดไปป้า เพื่อนโจ
ครับครับ
อ๋อพี่พี่โจพี่
ว่าไง
มาพี่สนใจ สายไฟหน้าหน้าสอนอไหมพี่เห็นป่ะเครื่องหนึ่งอ่ะ มามานี่มานี่มานี่
ไปจกเลยไปไปจกเองเลย ช่วยผมด้วยช่วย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 ด้วย
มอไซค์เหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่
โอเค ไปไปไป ไม่น่าตามไหววะในอุโมงค์ เขาลงไปแล้ว มันอยู่อ่ะอ๋อโอเคโอเคดูว่าไปแล้วไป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 
อุ้ยลงอุโมงค์
เอาตูดเอาตูดเข้า เป็นไงบ้าง
อ๋อเข้าได้แล้วครับอาตูดเข้าได้แล้วไปไหนแล้วอ่ะ
ไปกีฬาได้เลยพี่
แต่แต่กันแต่กัน
โอ้โหทางลับ
เจอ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 อยู่ของผม เขาจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้
เห็นแล้วครับเห็นเห็นมอไซค์แล้วครับจอดทิ้งไว้ทิ้งด้วย เขาวิ่งหนีเหรอ
ฝั่งทางลงเขาจะลองเขาจะว่าไหมอ่ะ
ไม่ขวางเลยเราลงไปรอ เชื่อเขาเขาก็ต้องเปลี่ยนทางเชื่อดิ
เฮ้ยเขา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องบอกเขาเอาไปไปแล้ว ไปแล้วเขาไปแล้ว
ทิ้งได้เลย
รถเราไต่ได้รถเรารถเราขึ้นได้รถเราขึ้นได้
เราจะได้
เขาย้อนกลับนะเหมือนจะไปลงหรือเปล่าไม่รู้นะ ลงลงที่เดิมเลย
ลง ข้างล่างแล้ว
เขาไปออกอีกฝั่งเขาไปออกอีกฝั่ง
โทษโทษโทษครับ ไม่ออกอ่ะ
ถอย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 เขาถอยเขาออก
ถอย เขาถอยเขาออก
ยิงไปแล้วล้อหนึ่งถอยเขาออกไปเลย
โอ้ตายตาเป็นมอไต
หลังซ้ายแตกแล้วนะเมื่อกี้
อันเดิมอันเดิม
หน้าขวาโดน
หมดแล้วหรือเปล่า
หน้าซ้ายเดี๋ยวหน้าซ้าย
ก็ปิดก็ปิดล้อ
เอาบล็อกไลน์บล็อกไลน์รอรอใจเย็น
เขาไต่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้ว
โดนหมดละ หมดหมดละหมดละ
ยิงตัวอะไรก็ได้
เอาเลยเอาเลย
ขออนุญาตค้นตัวครับ
ครับ
อ่ามีปูนหนึ่งอันนะครับ
ครับผม
แล้วก็หลบหนี
เซนโตโน่สีเทา
หลบหนี เอ่อเป็น สิบห้านาทีสองพันนะครับ
ครับ
กลางตึกลุง ไม่ทันละ
เอารุด
เอ่อตาออกน้ำเปลือง
อยู่แถวอยู่แถวสภาครับ
โอเคครับ
เฮ้ยเขา
ยิงร้อยยิงร้อยแล้วยิงเลยยิงคนเลย
ปล่อยตีได้ไหมอ่ะ ปล่อยตีได้เปล่า
อะไรนะครับ
ปล่อยตีได้เปล่า
ขออีกเทคได้ไหม
<laughs> จริงกว่านี้ผมขายวันสามสิบกว่าถุงแม่
อีกสามร้อยห้าสี่นั่งเงินแดงตีกลมไปเจ็ดร้อยหน่อยนี้
เต็มตัว ต่อนะไอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามแล้วพี่บอก ถามแล้วถามแล้วถอนถอน
เหินเหินเหินครับ ไม่เหินไม่เหิน
ไม่ได้เหินพี่
เขาไม่เหินเขาไม่เหิน เขาไปทางปกติครับ
น่าจะเลี้ยวลงร้านรถไปแล้วครับ
ผมเห็นเขาอยู่หน้าผมตอนนี้ ลงสะพานไปแล้ว
เซนโตโน่ป่ะพี่
จบไปแล้ว
เซนโตโน่ป่ะครับ
ยาเซนโตโน่ป่ะครับ
โอเคครับ
โอ้โห
เดี๋ยวไปทาง
หลุดเนี่ย
เอาหมอเลยเว้ย
ผมหมอก็ถือไม้กันแบบ ลืมเลยอ่ะ
มือครบมืออะ
หมอเขาไม่กี่คนเองไหว
เขาเขาห้ามใส่เกาะหรือเปล่าพี่
เอาเหรอผมไม่รู้โทษโทษ
ไม่เป็นไรครับ
ผมมีแต่เกมหมัดอะ
โอเค
เออ
โอ้เยอะเกินเยอะเกินตลอดเยอะเกินตลอดเยอะเกินครับ
แล้วหมอสภากูโดนลุมเซิร์กันนะจุดจุดๆนี้
ไอ้ดอกบีบคนเร็ว
เฮียตำรวจ เฮ้ยวงมีเวลกัน ดูวงดิเฮ้ยอย่าขึ้นกล่องมัน
สภาช่วยหมอ
อย่าขึ้นกล่องอย่าขึ้นกล่องเอาดิเอาดิ
จกได้เลยเหรอ
จกไม่ได้ต้องตีให้หมดก่อน
ตาตาตา
สภายังเหลือเหรอเนี่ยโอ้ my god สภาก็เอาโอ้โหสภามาสองก็จะเก็บตำรวจหมดหรือไม่เอาตำรวจยุบอีกเอาเอาดิ ศึกคานี้
หน่วยแพทย์สนามหน่วยแพทย์สนาม
เฮ้ยสภามาสอง ตำรวจเอาหน่อยเว้ยตำรวจสภามาสองนะเฮ้ย เอาแล้วเลือดเจ็บแล้วเลือดเจ็บแล้วทีนี้เลือดลดแล้วน่ะ ตาย ตำรวจ ตำรวจเอาหน่อยเว้ยตำรวจตำรวจสู้ๆเว้ยเอาสภามาสองที่นี่ เอา